เพื่อนๆเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะที่เราทำอะไรมาแบบใช้ความพยายามเยอะมากเลยแต่ว่าพอกลับมาเช็คตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ไปถึงไหนมันไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรแล้วคุณก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็สงสัยตัวเองว่า ไอ้ที่เราทำมาเนี่ยมันเพื่ออะไร ถูกไหมคะคุณจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยโฟกัสที่ผลลัพธ์ ของสิ่งที่เราต้องการมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยลืมที่จะมีความสุขระหว่างทางก่อนที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางค่ะเพราะว่าระหว่างทางนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไม่ได้มีความสุขในระหว่างที่ลงมือทำเนี่ยการกระทำในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลานั้นก่อนที่จะถึงเป้าหมายเนี่ยมันจะเป็นการทำงานที่ไม่ค่อยได้มีประสิทธิภาพเพราะว่าคุณไม่ได้มีพลังงานดีๆอยู่ในนั้นนึกออกไหมคะยกตัวอย่างเช่นคุณพยายามทำอะไรแบบอย่างมากอย่างหนักนะแต่คุณไม่ได้รู้สึก happy คุณไม่ได้ใส่ความสนุกไประหว่างที่คุณทำเนี่ย พลังงานที่มันอยู่ในตัวคุณเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความพยายามไงกลายเป็นความหนักอึ้งกลายเป็นสิ่งที่แบบต้องทำอะไรแบบนี้แต่คุณลองสังเกตนะเวลาที่คุณทำงานอดิเรกอะไรบางอย่างคุณทำในสิ่งที่คุณชอบเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลามันผ่านไปเร็วจังเลยคุณไม่ต้องพยายามเลยคุณทำมันด้วยความลื่นไหลความโฟลว์แล้วประสิทธิภาพมันเกิดขึ้นตอนนั้นเลยค่ะดังนั้นเนี่ยครูอยากจะให้คุณลองเช็คตัวเองนะว่าระหว่างที่เราได้ลงมือทำในแต่ละวันที่เราก้าวไปเพื่อที่จะไปถึงผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยเราใส่ความสนุกเข้าไปกับสิ่งที่เราทำนั้นบ้างหรือเปล่าซึ่งไอการที่บางคนบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สนุกนะในสิ่งที่ทำเพื่อเป้าหมายเนี่ยแต่คุณสามารถทำให้มันสนุกขึ้นได้ค่ะยกตัวอย่างนะสมมติถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะลดน้ำหนักเนี่ยคือการออกไปวิ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันเหนื่อยมันร้อนถูกไหม มันปวดกล้ามเนื้ออะไรไปหมดเลยซึ่งจริงๆเนี่ยผลลัพธ์มันก็คือการที่เราจะมีซิกแพคมีหุ่นดีแต่ระหว่างที่เราไปเนี่ยมันเหนื่อยมันล้าแต่ถ้าคุณลองใส่ความสนุกเข้าไปนะอย่างเช่น เวลาที่ไปวิ่งคุณจะได้ฟังเพลงที่คุณชอบคุณจะได้ดูหนังสักเรื่องนึงเวลาคุณใส่ความสนุกเข้าไปเนี่ยคุณจะลืมไปเลยว่าคุณกำลังวิ่งอย่างหนักอย่างเหนื่อยหรือร้อนถูกไหมเพราะว่าคุณเนี่ยกำลังเพลิดเพลินกับเพลงที่ฟังกับหนังที่ดูซึ่งไอการที่คุณใส่ความสนุกเข้าไปเนี่ยมันคือการที่คุณสร้างสรรค์มันขึ้นมา แล้วบวกกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันจะทำให้สิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยคุณไม่ต้องพยายามมันก็จะเกิดภาวะลื่นไหลแล้วก็สนุกกับสิ่งที่คุณทำด้วยนะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นประสบการณ์ที่ดีว่าทุกครั้งที่ฉันวิ่งฉันจะได้ฟังเพลงนะฉันจะได้ดูหนังเรื่องที่ฉันชอบนะเวลาที่คุณผูกสิ่งที่คุณต้องทำกับความสนุกที่คุณจะได้ด้วยเนี่ยมันจะทำให้คุณทำสิ่งนั้นด้วยความสบายแล้วประสิทธิภาพในการลงมือทำครั้งนั้นเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วยแล้วพอคุณกลับมาเช็คตัวเองอีกทีเนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันเกิดขึ้น ในระหว่างทางมันก็มีแต่สิ่งดีๆอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่ามันท้อมันเหนื่อยแล้วมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะลองใส่ความสนุกกับการลงมือทำในแต่ละวันเข้าไปค่ะแล้วคุณก็จะค้นพบว่าในแต่ละวันของคุณเนี่ยมันผ่านไปด้วยความสนุกและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันก็มาแบบทันตาโดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยลองทำตามที่ Kruchulee บอกนะคะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะอย่าลืมที่จะแชร์แบ่งปันคลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยแล้วไว้เรามาเจอกันที่เพจ Kruchulee ค่ะ